พาเด็กน้อยมาเล่น ปีนขึ้นมาถึง ผู้มาเบิ่งต้น ที่เห็ดหูหนูมักเกิดเนาะ แต่ว่าบ่มีเลยพี่น้อง ไม่มีค่ะ แต่ว่าไปเก็บอันนั้นมาละ ใบ ต้นกระเทียมปลา ได้มา หนึ่งกำใหญ่เติบ นี่ บ่ได้ใส่ในถุง ห่อใส่ในกระดาษ ได้หลายอยู่ แต่ประมาณสามร้อยกรัม ไม่ถึงครึ่งกิโล พอใส่กระเป๋าเสือมาเนาะ วันนี้มาเห็นต้นผักกุมผักกามพี่น้องเอ้ย แต่ว่ามันอยู่สนามเด็กเล่นเนาะ แล้วมันก็อยู่สูงนะ คือสิเอายาก ไปเบิ่งกัน นี่ต้นดอกเหลืองๆ มีอยู่นี่สามสี่ต้น สูงนะ คน คน ไอ้กับน้อง น้องอยู่พูน อืม เก็บบ่ได้อยู่สูง Wie heißt das hier Bäumen? Von dem gelben Blüten hier. ต้นนั่นอีกต้นหนึ่ง ต้นนี้ ต้นนั่น ต้นนั่น แม่นเบิดที่อยู่นี่ นี่ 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 ลองเด็ดเบิ่ง คิดว่านี่นะที่เขาเอิ้น ดอกผักกุม เยอรมัน มีอย่างน้ำพี่น้อง แต่บ่กล้ากิน เพราะว่ายังไม่รู้จัก เพิ่งเคยเห็น กลิ่นหอมอ่อนๆ บ่รู้แมนหรือบ่แมนเนาะ นี่คือเป็นช่อ ไม่มั่นใจ